ช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกันครับโอ้ยแม่เป้งหลายครับพี่น้อง แม่เป้งหลายไข่บดอุ้ยบาทเดียว เดียวละบาทครับเออเต็มถาด นี่ครับ พี่น้องครับ ไข่มดแดง ล้างแล้วครับ สวัสดีครับ พ่อพี่น้อง วันนี้พี่ยงว่าเจ้ออมครับออก หา หาอาหารครับ แย่ไข่ครับอาหารชั้นสูงคนว่า ก็นึงกับฝากกดติดตามเลยนะครับเออพี่ยมกับเจ้ออมครับผม เบื้องแล้วก็ขอความกรุณากดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับผม วันนี้มาแย่ไข่ครับวันหยุดครับผม ป้าบักม่วง นี่ครับ ป้าม่วงหุ่นเจ้ออมอยู่ข้างหน้าครับ ติดตามครับเฮาสิได้ป่ะครับวันนี้ครับ โอเคครับผม
ยางผ่าน
ขึ้น กกโกกกวา
มื่อนี้เป็นยางผ่าน
ไปหาแย่ไข่มดแดง
โปรโมเตอร์
ครับ
นี่จะแย่งแต่ละนี้ข้างนี่
นี่ครับแย่ไข่มดแดงครับผมโอ้หมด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 
ใครเอกพ่อมานี่ก็ พี่โยมมีอันนี้บ่ ให้ไอ้น้องค่ายให้ก็ได้เนี่ย
เออเอาเถื่อน้อย
มีเป้งบ่ ไม่ที่ให้ให้
เถื่อหน่อยเถื่อหน่อย เอาจับจับ จับพวกนี้นี่หักหน่อยกัน
บอกพี่ว่าให้หน่อยให้หน่อยดูสิ
จับหน่อยกัน เอา เอา
โอ้ยเอาไม่รัก
หน่อยนี่วะถอยถอยถอย
อือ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 
ไม่ไงวะ มันอันที่เขาแช่ออก ไม่ยังไง เป็นตั้งไหนด้วยนะไอ้
มันก็เครื่องถุงเหรอยังมีไข่อย่างนี้
ป้า เครื่องถึงแล้วมัน
ผสม
เป็นตายากครับคุณ
เอาเอาไปเหนียว
ส่วนมากผสม
โอเค
เอา
ไอ้ไอ้เบิ้งตรงๆเลยนะคุณตรงๆเลยเหมือนคุณ คุณคุณ
เบิ่งดูค่ะเบิ่งดู
นี่ตะเป่ง เป้ง
อืม
พี่โยมเอาลงมา
พอแล้วพอแล้วข้างยางเนี่ย
อืมตามมันเถอะ
อืม แม่เต็มเลย
ไปแล้วค่ะ
โอเคค่ะมีแต่แม่
ช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกันครับโอ้ยแม่เป้งหลายครับพี่น้อง
คุณน้องข้างในผม
แม่เป้งหลายไข่ผสมครับมีไข่ผ่าไข่ไง ปนกันไป
แต่เป้งเยอะ ห้างละโลค่ะถ้าบ่เป็นเป่ง มาถึง เอาแง่ไหมน้อง
นี่ครับเห็นไหมพี่น้องย้อนแสงแน่นิดหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าขยับอย่าขยับ
ครับเจ้ออมนะครับเจ้ออมคนเก่าคนเดิมเจ้ออมเนี่ยใครคือเก่า
Miss World เจออม
ไม่ชัวร์ใส่น้ำไว้ให้ด้วย water water
Water no water นะ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวว่าพวกพากันเห็นห้างนี่มั้งหัน
อหย่างปิ้ว
นี่ครับ
โอ้โอ้โอ้มันออก
อืม
ต้องลูกแป้งใหม่น้ำไหมจะบ่ติด
อยู่ใส่แป้งเด้
แป้งถือกล้องมาหือก็เป็นขาวๆเดี๋ยวครับขออนุญาตครับถือกล้อง อ่าครับครับ อุ้ยบาทเดียว เทียละบาทครับเออเต็มถาด นี่ สุดยอดสุดยอด ไข่มดแดงกู เทียเดียวเลยครับนี่
ผัวบอกแง่ว่าได้สิเดี๋ยวแม่แง่ให้เบิ่งเด้อผัว
เทียเดียว
หาน้ำเด้อ
เดี๋ยว
นี่ นี่แต่เมียอันนี้พี่ออมเลย
แม่ดำ
โอ้
ผมโซนนั้นเป็นแม่ดำออกมาเทเลย ออกมาเทเลยเสียอันนั่นสิปนกันเรื่องยาก
พี่ออมเปีย ง่ายๆเปีย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ออกข้างในก่อน
คนละหมู่บ้านคนละหมู่บ้าน
เอาให้ออมเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกัด
ไม่มันบิดไม่มันบิด
เขาตั้งใจปิดไหม
มาถึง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 
แต่พี่ออมส่วนเข้าไปเลย
ถึงมาถึงมาถึงมาถึงที่เราไม่ไม่ดันนี่เข้าไปดันห่วงเข้าไปดันห่วงเข้าไปดันดันปากกูดันปากกูดันปากสูง
ได้แล้วได้แล้ว
นี่เอา
โอ้กด
อย่าอย่ากอง
นี่ครับเห็นไหมครับหูมาครับมาแล้วครับ โอ้ยออกขางตรงออกขางเครื่องนึงไปยัง ครับไหล
บ่ได้ออกจากเม็ดเมาคือคัก
นี่ครับ
พี่ออมมา
จะจ่าเลยครับจะจ่าเลยครับ
หมดแล้ว
นี่ครับเจออม
พอแล้วออม
ทุบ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 มันลงไป
ข้างบนซ้ายมือ
บนซ้ายมือเรดาร์จับมาแล้วเรดาร์จับมาแล้ว
ขยับมาทางนี้
เรดาร์จับมาแล้วครับบนซ้ายมือ ซูมหน่อยซูมหน่อยไม่เห็นครับย้อนแสง
ไม่ใช่บนสุดนะ
เอาสุดๆ
อ่า
อ้าวแล้วแต่
แล้วจะมัก
มันติดเกียร์ มันติดเกียร์นะคะ
ครับ
มากเลย
แง่ครับแง่ใครครับแง่ใครครับ
แต่แพงบ่ได้ได้ห้าสิบแตก
มันก็หาสิบเบอร์ยังไงครับพ่อซูม นี่ครับ
ยังไม่หมดยังไม่หมดเหลือข้างล่าง มันติดเกียร์ไหม
แง่ใครครับ แง่ใครหมดแดงวันหยุดครับกับทีมงาน เที่ยวอ่อมสาวในบ้าน
ซ้ายมือซ้ายมือข้างล่าง
มดแดงทั้งนี้มีตลอดปีครับ โอ้กล่องสั้นได้ครับมดแดงกัด
มันเกาะหน่อง
เพิ่งเปงเพิ่งเป่งอยู่ โอ้เจ้ากระไรอยู่เด้อล่ะ เชื่อ โอ้
นี่ว่า
เออเออ
มีมีมีแต่ใจเย็นๆ โอ้เดี๋ยวขยับไปดู
ว่าไม่มันจะไม่ได้เติมหายของความ
โอ้คือว่าขางพี่พี่ยมเปียกแตก
เฮ้ยรถมันต้องในขั้นไหนนึงแหละ
โอ้ยว้าวว้าวก็ไม่ยับขึ้นไปอีกยับขึ้นไปอีกว่าได้บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเหรอ
โอ้ โอ้นั่นแหละค่อยๆเคาะเอา โอ้ มันอยู่ทางเทิงเด้
ขอเลยขอเลย อันต่อไป
ไม่กับว่า
ขอไป อ๋อวิเคราะห์ไอ้นี่แหละ เฮ้ยเฮ้ย ทั้งหัวทั้งหัวเลยเนาะวิเคราะห์
เบิ้งเบิ้งออกออกจับจับให้
โอ้ยเบิ่งผู้แง่ต้องมีผู้ไรค่ะ ว่า
นี่ทั้งหัวนี่นี่
เออ มีห้างซอ
น้อยแต่มีคุณภาพ
อ๋อหาจากไหน
เออพี่ยมข้อตรงนั้นแหละข้อตรงนั้นละลุง มัน
เคาะใหม่นะเคาะใหม่
มันติดอยู่ตรงใบไม้ยอดไม้เห็นไหมข้างข้าง
โอ้ย
อุ้ยโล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 
เคาะใหม่แม่ไอ้เคาะใหม่แม่ว่ามันฟันได้เคาะเข้ามาเคาะเออ
เออค่อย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 
มันสั่นน้ำ
โอ้ยเห็นมันเห็นแบบตรงยอดอุ้ยโลโลโลลงอยู่ลงอยู่ถืออยู่ถืออยู่
เดี๋ยวออกมาแล้วพุ่นน่ะ
เคาะใหม่เคาะใหม่ว่ามันฟัน เออ
กำปั้นเคาะกำปั้นเคาะ
แต่เข้ามาเคาะบ่
แง่ให้บ่บุย ทิศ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  เอาเอาเอา ไปมือไปมือ เอาเอาเอา
โอ้ดอกนี่ไข่ผ่าขึ้นลายแล้ว
โอ้ยมันแตกวะ
หมดกะกัดคนไทยค่ะ
เอาดิเอาที่วัดเด็กๆกับพ่อหน่อย
โอเคครับ
โอ้โอ้เทดีๆแล้วค่ะ อืม
เอาค่ะได้เอาบัตรนะคะ
ถึงแม่เป้งถึงอันนี้ผสมกันค่ะ
ดูครับ
เป็นเป้งเยอะแล้ว
อืม อืม
ค่ะเก็บค่ะเร็วไปค่ะ
เดี๋ยวแล้วแล้ว
ครับค่ะเก็บค่ะ
เดี๋ยวแล้วเก็บครับ
เก็บกับเก็บไปเพื่อ
โอ้ โอ้ยอยากซุปไปซุปเพิ่งได้หรอ
อย่าต้อง
ไม่เปี้ยงโบบีนองน่ะ
เออ
รวมหมดเลยแหละพี่พี่ยมยกสุกบ่ได้บ่
จริงงานมัน
โอ้แต่มันก็อยู่ของตรงหันเนี่ยพี่ยมเสียบเขารถเออ ฟันแห้งๆเลยโอ้ยขอโทษนะคะข้าแต่รุ่นบ่ได้เบิ่งกล้อง อ๋อถ้ามึงไง รังใหญ่มากเลยค่ะตรงเนี้ย เจ้าของเขาก็ใจดีให้เราเข้ามา
อ๋อมูบินออกนี่แม่เป้งแม่เป้ง
อืมว่าเป็นหยังแม่เป้งให้เพื่อนบินไปหาเฮ็ดห้างไม่โลด
มันนิ่งใบไม้ทั้งไตดิพวกใช้ใบไม้เนี่ย
ซุปได้ก็ซุปเลยเลยพี่ยม
เมื่อนั้นถ้าไม่ได้ปั่นฉันนี่
เคาะเคาะ ซุป
เอาเงี้ย เกี่ยวเนี่ยนะ
อืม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 
โอ้โหไป
นี่อีกบ่
เนี่ย
อืม เออมันเหลือให้ทั้งเดียว เออ โอ้หางนั่นขนาดที่ได้อยู่นะ
ใช่ไหมครับโอเค
ตาย
เจอปะ
แล้วห้องเหีย
ใส่พี่ลม เราเห็นหางเดียว
บ่แม่นเอาหรือบ่ให้หน่อยๆเอาแล้ว ต้องๆนะ
พี่ยม
เอาแล้ว
ทางไงหน่อยขวามือล่ะ สูงสูงอ่ะ
ของเลย
นี่นี่ขวามือสูงสูง
โอ้ย
หรือว่ามันน้อยโพดบ่
พี่โยมาพี่ บักรั้วนึงเลยมา แพ้ก่อนปะ
บัวยังว่าหลาย
อืม เห็นอะไรไหมคะเห็นอะไรไหม
เออได้ ดีละ
เดี๋ยวจะซูมให้ดู นี่คือรังมดแดงนะจ๊ะ
มาหาต้นนี้ละเมื่อนั้นกลับ
มันก็เป็นแปลกๆกัน
แม่นมันเหลือหางเดียวเองวะ
นี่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 มือมือ
ทั้งต้นนั้นยังบ่แง่แง่บ่ถึงไม้เฮา
พี่บ่
แล้วก็ท่านนี้ก็บ่แง่
อันนี้เงี้ยแล้ววะเนี่ย
แย่แล้วเหลือหางข้างในข้างบนสองน่ะจ้านั่นแหละ กับข้างไหน
แต่ว่าอันนี้มันต่อให้อีกเด้
พี่โยมข้างไหน
เดี๋ยวมันต่อให้อีกได้หนิเนี่ย
จ้านั่นแหละ
เนี่ยมันต่อไหม
เออ
โอ้อันนี้มีสองเหรอ
ข้างไหนแย่ยังวะพี่อ๋อมยังเด้เนาะ
โอ้มันก็หูทั้งสองอัน มันเป็นข้างๆมันเป็นซอกซอดแบบ
เอาสั่นก็เอาหางใหญ่เลยพี่โยม
เป็นแม่ผิวบนเนาะ
เอาหางใหญ่พี่โยม
รุ่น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  รุ่นกันพี่น้องไม่เอา
ท่านนี่ก็พอได้แง่ได้นี่
เรียบร้อยแล้ว
ได้แง่แล้วเหรอ
เออ
อุ้ย
มันจับ
อุ้ย เอาบ่ได้เบิ่งกล้องโทษค่ะ อืมสั่น
หิวเขาอะค่ะเมื่อซันน่ะก็เป็นผักวะแก
เอาลงมาเทก่อนมันจะยาก
เปลี่ยนมันบ่
มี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 ใครใหญ่อยู่
โอ้ปาด
เปลี่ยนมันบ่ง่ายง่ายง่ายเปลี่ยนกันเนาะ ง่ายลูกมันไปแล้ว
เอาเบิ่งแล้วค่ะที่แง่เปลี่ยนมือกันแล้วค่ะ
ง่ายง่าย เอามันตรงมันมีอย่างขวางเลยนะ อู้มันอู้มันย้อนมาหลายด้วยล่ะ มันมีเหี้ยเขาตาแสบเลย
เทก่อนเทก่อน
อุทิศอันเอาอันนี้ให้พี่ออมเนี่ย
อุ้ย นี่ครับพี่น้องครับ ไข่มดแดง ล้างแล้วครับเนี่ย ตักด้วยถุงครับ ถุงไว้ถุงละก้อยถุงละก้อย นี่ครับ เอ๊
งามงาม
มีแม่เป้งของครับแม่เป้งเดี๋ยวแม่เป้งนี่แม่เป้งครับ นี่ถุงก็มีครับแม่เป้ง
ถุงล่างแล้วถุงเดียว
เออแม่เป้งเบื้องล่างไปถุงหนึ่งแล้วถุงนี้ยังไม่ล่างครับแม่เป้ง
ในถุงที่สองกำลังเห็น
ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็
เข้าเร็วไหล
คลิปนี้ให้หมดแดงครับ นี่เจ้าของกำลังล้างครับล้างแม่เป้งครับ นี่แม่เป้งกระมังหนึ่งครับ นี่ถุงหนึ่งแล้วญี่ปุ่นอีกอัน <laughs> กระมังหนึ่งครับ
มันเป็นเป้งเมิดไปแง่ซ่า
แม่เป้งครับ
น้องเบนเอาไปใส่
ไปแง่ในสวนลุงใจดี
โอเคครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากกดติดตาม พี่ยงว่าเจออมด้วยครับเออโมโม
เห่าใคร
ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามนะครับ
พี่ยมอุดมสมบูรณ์เนาะ
พี่ยมกับเจออมครับผม เออฝากติดตามนะกดติดตามนะ ติดตามหรือยังพี่ยมกับเจออมอ่ะ
เออได้ยินป่ะเขาติดตามทุกครั้งเลย เดี๋ยวมาเดี๋ยวเลี้ยงหมูกระทะ
ลาไปก่อนครับเจออม สำหรับคลิปนี้ขอสักนิดครับพบกันในคลิปหน้าครับ นี่เจออมกำลังล่างไม่เป็นครับ
ตัก
สวัสดีครับเจออม
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอ้